สะพุทธะเสื่อมไปถอยไปเดเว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 สะพุทธะสัมมาทางไหนสัมไปทางนั้นเดเวสะพุทธะสัมมาทางไหนสัมไปทางนั้นเดเวสะพุทธะสัมมาทางไหนสัมไปทางนั้นเดเวสะพุทธะ สัมมาทางไหนสัมไปทางนั้นเดเวสะพุทธะสัมมาทางไหนสัมไปทางนั้นเดเวสะพุทธะสัมมาทางไหนสัมไปทางนั้นเดเวสะพุทธะ สัมมาอ้าวจะอ้วกเอาอ้วกเลยสัมมาทางไหนสัมไปทางนั้นเดเวสะพุทธะสัมมาทางไหนสัมไปทางนั้นเดเวสะพุทธะสัมมาทางไหนสัมไปทางนั้นเดเวสะพุทธะ สัมมาทางไหนสัมไปทางนั้นเดเวสะพุทธะสัมมาทางไหนสัมไปทางนั้นเดเวสะพุทธะสัมมาทางไหนสัมไปทางนั้นเดเวสะพุทธะสัมมาทางไหนเดเวสะพุทธะสัมมาทางไหนสัมไปทางนั้นเดเวสะพุทธะสัมมาทางไหนสัมไปทางนั้นเดเวสะพุทธะสัมมาทางไหนสัมไปทางนั้นเดเวสะพุทธะ สัมมาทางไหนสัมไปทางนั้นเดเวสะพุทธะสัมมาทางไหนสัมไปทางนั้นเดเวสะพุทธะสัมมาทางไหนสัมไปทางนั้นเดเวสะพุทธะ สัมมาทางไหนสัมไปทางนั้นเดเวสะพุทธะสัมมาทางไหนสัมไป